Sky ร้อยสิบเอ็ดนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นี่ชุดเฟืองครับ น้ำมันแบบดำนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือน็อตสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะถอดชุดนี้ออกมานะครับ นี่ ถอดชุดนี้ออกมา แล้วก็คลายน็อตตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่ใส่น้ำมันนะครับ คลายน็อตออกแล้วก็คว่ำน้ำมันทิ้งให้หมดนะครับ รอบ Maintenance นะครับ ดูดูตรงตาแมวถ้ามันดำแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ใช้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายของรถยนต์นะครับ เบอร์เก้าสิบนะครับ หรือเบอร์หกสิบก็ได้นะครับ ใส่วิธีใส่ก็คือ เติมให้นี่ครับตาแมว เติมให้อ่ามันอยู่ครึ่งของตาแมวตัวนี้นะครับ ต้องหาที่วางวางระดับให้มันตรงนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันใส่ระดับตาแมวครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะครับอะไรบ่ครับวิธีเติมน้ำมันเฟืองท้ายของ Sky ร้อยสิบเอ็ด PARAMOTOR นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มันจะมีที่เติมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเติมใส่แล้วก็ปิดจุกตาแมวนะครับ พักมาต่อกันอ่ะเอาเลย ครับนี่นะครับ จุกตาแมวนะครับ เราจะเติมให้มันโผล่ขึ้นมาสักครึ่งของตาแมวนะครับ แล้วเราก็ปิดไว้ แล้วก็ใช้น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เบอร์เก้าสิบนะครับแปดสิบเก้าสิบข้างหลังครับเก้าสิบหรือว่าเบอร์หกสิบก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองเบอร์ ตัวนี้ผมใช้ของรถยนต์นะครับ เฟืองท้ายครับแล้วก็จะเติมเข้าไปเลยนะครับอีกนิดหนึ่งครับ มันเติมไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็หล่นแล้วก็ปิดรูเดี๋ยวรอดูระดับน้ำมันนะครับ อ่ะตัด เดี๋ยวใช้เป็นทางอีกอ่ะครับต่อนะครับ เราก็เอามาประกบนะครับ ให้มันอยู่เป็นฉากนะครับ กับตัวเครื่อง แล้วก็ดูตรงตาแมวตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือมันเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทออก
เฮ้ยต้องเป็นผู้สาวห้องแล้ว ก็พิเศษเป็นแรงใจให้ทุกท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับ เนื้อคู่แท้ๆนะ เอา ให้คนหนึงอนุญาตไปให้คนหนึงมาหลายใจเถอะ
เดี๋ยวลองตวงอีกรอบหนึ่งครับ
<laughs> ก็เป็นอย่างนะครับ เลี้ยงซอยกัน ยังไงครับ โอ้ ยังจำทุกสิ่งที่เธอลืม รู้ไหมครับ ผมลืมทุกสิ่งที่เธอจำเว้ย ห้องก็ถือลืมทุกคำที่เธอที่ร้องมาเลย
อ่ะดูครับตรงนี้นะครับ ตั้งตั้งเครื่องให้มันเป็นได้ฉาดนะครับให้มันตรงๆนะครับ หาพื้นที่ตรงๆนะครับแล้วก็ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม
แล้วมือนี้ครับมือนี้ก็เป็นเท่าครับ
มันจะขึ้นมาตาแมวเป็นครึ่งเดียวนะครับเอาประมาณนี้
กินหอด
ก็ใช้ได้ครับเห็นไหม
หอมแก้ม
ตอนอ่ามันตอนมันทำงานนะครับ มันจะตีน้ำมันขึ้น เต็มตาแมวนะครับ
ขายออกกับมือนี้นะมึงแล้ว
นี่นะครับ
เอานะ
รอบเปลี่ยนผมก็ไม่ได้ดูอ่า
พี่แป้งอะไรยังครับ
วัดรอบนะครับ ผมจะดูตรงตาแมวเอานะครับ ว่าน้ำมันมันใส
โอ้โหแฟนอยู่หนักเลย
ใสหรือว่าดำถ้าดำเราสามารถเปลี่ยนได้เลย นะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็ทัก
เออ โอ้ได้ใจเด้อ
inbox มาข้อความมาก็ได้นะครับ
อย่าบ่เล่นเด้
เดี๋ยวมีคำตอบให้โอเคครับ
ไปคนใจง่ายอยู่
เยี่ยม